วันนี้มาดามตวงจะพามา home tour ห้องแรกก็คือห้องฟิตเนสค่ะ ที่อุปกรณ์ดีเด่น ขาดอย่างเดียว คนใช้ คนที่ใช้บริการห้องฟิตเนสของมาดามนะคะ
Run.
พอแล้ว พอแล้ว อ่ะ โอเค ไปห้องต่อไปกันค่ะ และก่อนจะไปดูห้องอื่นนะคะ มาดามตวงจะพามาดูของที่ใช้ถ่ายรายการต้องบอกเลยเป็นอุปกรณ์นะคะ ที่สต็อกอยู่ข้างหน้าสตูพร้อมใช้ ไปดูกันนะ หนึ่ง สอง สามแล้วหม้อ หม้อ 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 หน้าหม้อ หน้ากระทะด้วย กระทะอยู่ข้างล่างค่ะ ไป ไปดูตู้อื่นกันต่อ ไป และนี่นะคะก็คือห้องครัวที่เอาไว้ถ่ายรายการ ต้องบอกว่าเป็นห้องครัวที่มาดามตั้งใจที่ทำก่อนมีรายการทำอาหารนะคะ ที่สำคัญก็คือมีตู้ที่หลายๆคนถามว่าไอ้เจ้าตู้นี้เนี่ยมาดามเห็นเป็นเงาเงาเนี่ย ตู้นี้มาดามใส่อะไรไว้ จะเปิดดีไหม ไม่เปิดดี เปิดดี ไม่เปิดดี เปิดดี ไม่เปิดดี เปิดก็ได้ นี่ค่ะ จะเป็นตู้ที่ใส่แก้วน้ำ แล้วก็ของใช้แบบจุกจิกจุกจิกอะ เราก็จะยัดไว้ในนี้ จริงๆเนี่ย บ้านเนี้ยมีที่ยัดหลายอย่าง ยัดของเต็มไปหมดเลย แต่ไม่มียัด ยัดยาบ้าไม่มี นี่นะคะ แต่แนว เห็นไหมล่ะ มันเป็นแบบข้างบนเนี้ยเขาก็อาจจะเป็นชั้นที่แบบฟิกซ์ตายตัวใช่ไหม แต่ว่าชั้นแบบเนี้ย มันเป็นชั้นที่แบบลากมันออกมา ลากมันออกมาแบบนี้ นี่ แล้วถ้าเราใช้เสร็จเรียบร้อย เราจะผลักใส่ไล่ส่งมันไป ไป ก็มีทั้งหมดตรงนี้นะคะ สี่ชั้นค่ะ เอิ่ม หลายคนก็สงสัยว่า และอีตู้ข้างบนอะทำอะไร มาดามก็บอกว่า มันไม่ค่อยถึงหรอก แล้วมันก็เป็นตู้เก็บสมบัติมาดาม มันไม่ต้องไปเก็บในเซฟ อยากดูไหมว่ามันมีอะไร ต้องขอต่อขาหน่อยนะ อืม ใครซ่อนอะไรไว้เปล่าวะ ไม่มีอ่ะ แล้วตู้เนี่ยนี่ เราเจอแล้วสมบัติเรา kelly ที่น่ารักซ่อนตรงนี้จะได้ ไม่มีใครมาแอบใช้ของเราอุ้ยแต่ว่าจริงๆไม่หรอกเราเอาไว้ตรงห้องครัวห้องรับแขกแบบนี้เพื่อนๆมาเนี่ยก็แจกกันไปคนละซองสองซอง นี่เพราะว่าใครถามว่า น่าใช้อะไรแล้วดีก็นี่ไง kelly มากินข้าวบ้านเราก็แจก kelly ไปคนละสามซองเนาะเอาไว้ไปลองใช้ดูถ้าไม่รักไม่ชอบเนี่ยไม่บอกต่อหรอกจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่มุมรับแขกค่ะ ไป เอา kelly ไปด้วย และอีกมุมหนึ่งก็คือ bartender เป็นมุมที่มาดามตวงนะคะไว้ต้อนรับแขกค่ะแล้วก็เดี๋ยวใครจะเป็นสาวเช็ค <laughs> มาดูเลย มาดามตวงต้องต้อนรับแขกที่ดีค่ะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีเครื่องดื่มอร่อยอร่อยขนาดไหนมาดูกันมา เราไปนั่งทานที่ห้องนั่งเล่นกันดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องรับแขกค่ะ แล้วก็วันนี้มีอะไรที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนจะมาบอกกันนะคะว่าของรักของหวงมาดามเนี่ยมีอะไรบ้างเล่มนี้เขาชื่อว่าบันทึกลูกรักนะคะก็จะมีเรื่องราวของวินนี่แล้วก็เอ่อเขียนเอาไว้ว่า ช่วงเวลาไหนอย่างอันนี้นี่คือฮอกไกโดเก้าถึงสิบสี่ตคสองศูนย์ศูนย์แปดวินนี่อายุเกือบ สิบสองปีอันนี้ตั้งแต่แรกเกิดแวบแรกที่เห็นลูกเลยแหละ พอมองย้อนกลับไปเนาะสิ่งพวกนี้มันก็ทำให้เรามีความสุข แล้วมันก็มีค่ามากและเมื่อวินนี่อายุได้สิบสองปีก็กำเนิดเล่มนี้ขึ้นมาชื่อ Cooking Mama นะคะเป็นหนังสือ เรียกว่าเป็น cookbook เล่มแรกของมาดามตวงเลยแหละก็จะมีผลงานของวินนี่เขาเรียกว่าเป็น Illustrator เนาะก็คือเป็นการวาดภาพลายเส้นประกอบเพราะวินนี่เขาชอบงานศิลปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออายุสิบสองแม่ก็บอกว่าวินนี่ช่วยวาดให้หน่อยนี่นี่เขาก็วาดแบบอุปกรณ์ในครัวต่างๆให้แม่เป็นลายเส้นนะมีเครื่องตีไข่มีกาแฟมีช้อนส้อมมีดมีเตาอบมีขนมเค้กมีชีสแต่ว่าเรื่องราวของในเล่ม Cooking Mama ไม่จบแค่นั้นมาดามตวงก็ต่อยอดค่ะด้วยความที่เป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราวของเพชรที่ขาดไม่ได้แล้วก็วันนี้มีอะไรมาโชว์ที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนจากการที่วินนี่วาดลายเส้นในหนังสือแม่ก็เอาไปทำเป็นสร้อยที่แม่ชอบและอันนี้ก็คือแก้ว แก้วเบียร์อันนี้คือชีส แล้วก็ อันนี้เป็นชามข้าวช้อนส้อมมีดไอศครีมอันนี้เพชรแม่ชอบอันนี้โลโก้ตวงนะคะแล้วก็อันนี้ จะเป็นแก้วน้ำแก้วไวน์แล้วก็ขวดไวน์ของพ่อเขาก็เรื่องราวตรงนี้ก็ต่อยอดมาเป็นผลงานสร้อยชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่จบค่ะ เส้นเดียวยังไม่เคยพอสำหรับมาดามค่ะ ถามว่าทำไมทำเส้นที่สอง เนื่องจากว่าเขาทำสามารถจะทำเป็นลักษณะเป็น ทู ดี ได้แล้ว จากเส้นแรกที่จะเป็นแบบ เอ่อ มิติเดียว เราเอามาทำเป็นสร้อยก็ได้ หรือเอามาทำเป็นสร้อยข้อมือก็ได้ นี่ ก็จะแบบเก๋ๆ อันนี้เนื่องจากความรักเรื่องราวของอาหาร ก็จึงมาเป็นเส้นนี้ เป็นพิงโกนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ เห็นไหม อุปกรณ์ทำเบเกอรี่ มีช้อนตวง มีที่ตีไข่ มีพิมพ์ มีถ้วยตวง น่ารักไหมล่ะ อันนี้เป็นพิงโกค่ะ
มาดามคะ
ค่ะ
เพชรมันสวยมากเลยแต่ว่ากล่องข้างหลังอะหนูเห็นตั้งแต่ห้องฟิตเนสแล้วอะมันคือกล่องอะไรคะ
ไหน
น่าค่ะข้างหลังข้างหลังมาดามค่ะ
เนี่ยเหรอ อันนี้คือของที่ต้องมีไว้ทั่วบ้านเลยนะคะ kelly เซรั่มค่ะ ต้องบอกว่าหยิบใช้สะดวกใช้ง่าย บอกเลยว่า kelly เซรั่มมีทั่วไปในบ้าน Madame Tuang เลยนะคะ เพราะว่าอะไร kelly เซรั่มเนี่ยเขาจะเป็นซองเล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งหนึ่งใช้หนึ่งซอง ยิ่งโดยเฉพาะโควิดตอนช่วงนี้เนี่ย เอ่อ มือเราก็อาจจะปนเปื้อนเชื้อโรค เรามาจากนอกบ้านหรืออะไรเงี้ยบางทีลืมล้างมือเนาะ เพราะฉะนั้น kelly เซรั่มเขาฉีกแล้วใช้ได้เลยนะคะ ภายในหนึ่งซองแล้วก็จบไปเลย ไม่ต้องควักในกระปุกหลายๆรอบหลายๆรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะปนเปื้อน เชื้อโรคเข้าไปอยู่ในกระปุกครีมเนี่ยก็มีมากนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้หนึ่งซอง ทาทาทา ซองเดียวเอาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันว่า เขาใช้ง่ายขนาดไหน ก็บีบรีดขึ้นมาปึ๊บ นี่ เนื้อครีมก็เป็นแบบนี้ นี่ ดูสิ เนื้อครีมนะคะ ก็ซึม แห้งอย่างรวดเร็ว ซึมไวมาก แล้วก็ดูที่ ชุ่มฉ่ำขนาดนี้ kelly เซรั่มเนี่ย ลูกรักของ Madame Tuang เลยแหละ หอมสดชื่นด้วย เอาละคะ วันนี้ home tour ก็พอแค่นี้แหละ มีแต่ของรักมากมายสำหรับวันนี้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร โปรดติดตามกันค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ หอม ชื่นใจ